ใครกำลังมองหาบ้านย่านบางกะปิ
ที่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเหลือง
แมคโครและก็ห้างบางกะปิยาหมู่บ้านนี้เลยหมู่บ้านพิบูลบอกเลยว่าบ้านสวยมากบ้านเนี่ยก็โคตรกว้างจอดรถได้1คันนอกบ้านเนี่ยก็จอดได้อีก1คันประตูเนี่ยก็เก๋ทันสมัยแบบ
ไป บอก หน้า ด้าน ประ เป็น
digital door lock หมดปัญหาเรื่องลืมกุญแจบ้าน 2ชั้นขนาด
บ้าน
19 ตารางวา
ศัลยกรรมใหม่ทั้งหมด
ดีไซน์บ้านมาเก๋ทันสมัยสไตล์ modern English ความมินิมอลคลาสสิกแต่ไม่มีเอาแน่นอนภูมิใจนำเสนอตรงนี้เลยนะครัวที่มาพร้อมโต๊ะกินข้าวโคตรจะ
มี ภูมิ ห้อง
luxury ห้องตรงนี้เป็นห้องอเนกประสงค์ให้พื้นที่มากว้างมากดีไซน์เอาได้เลยว่าอยากให้ห้องนี้เป็นห้องอะไรตรงข้ามครัวเนี่ยก็เป็นห้องน้ำสุขภัณฑ์มีมาให้ครบเต็มเฟอร์นิเจอร์มาให้แบบจุกๆแค่ชั้นหนึ่งเองนะเดี๋ยวพาไปดูชั้น2ว่าจึ้งขนาดไหนมาที่ห้องนอนเลยคือสวยมาก
ส่วน ดี ตรง สุข จัด นี่ ปะ ตรงดิ่ง จัดเฟอร์นิเจอร์มาให้ครบ
ชอบมากเนี่ยไฟ warm light ทำให้
มัน
mood ห้องเนี่ยดูอบอุ่นแล้วก็น่านอนเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเปลี่ยนใหม่เป็นของใหม่ทั้งหมดจาก
แล้ว เปลี่ยน
SB Design Square K Concept ถือว่าลงทุนกับคุณภาพมากอง
กับ บิว
built-in เนี่ยก็คือมีหมดข้างห้องนอนเนี่ยจะเป็นห้องอเนกประสงค์ให้พื้นที่มากว้างมากสามารถดีไซน์ห้องนี้ได้เลยว่าแกอยากจะทำเป็นห้องอะไรทำเป็นห้องทำงานหรือห้องฟิตเนสก็เลิศส่วนอีกห้องนอนเนี่ยก็สวยไม่แพ้กันห้องเนี่ยโปร่งแต่ไม่ต้องกลัวแดดเพราะว่าติดผ้าม่าน2ชั้นกัน
ทั้ง ที่ แก จะ ส่วน ห้อง
UV มาให้
เตียง
ก็ให้มาเตียงใหญ่น่านอนมากพร้อมโซนแต่งตัวเสื้อผ้าเนี่ยก็บานใหญ่2บานโต๊ะเครื่องแป้งที่เรียบหรูดูแพงแบบนี้แกฟังดีๆนะค่าตัวน้องเนี่ยแค่3ล้านนิดๆผิดพารานี้เลยพูดมาทั้งหมดเนี่ยคือคุ้มมากไม่ควรพลาดนะ
มา ตู้ พร้อม แล้ว ฟังไม่ผิด ที่